เหตุการณ์ที่พะเยาเมื่อวานนี้นำเสนอไปคุณผู้ชมหลายท่านก็แสดงความคิดเห็นผ่านทางหน้าจอของเรากันเยอะนะครับ
ใช่ราคาข้าวเปลือก
อืม
ช่วงนี้คือตกต่ำมากจริงๆ
จนเป็นชนวนเหตุทำให้ชาวนาคนหนึ่งตัดสินใจยิงเจ้าหน้าที่ประเมินราคาของบริษัทเอกชนครับ คือถูกถูกกดราคาชาวนาว่าอย่างนั้นถูกกดราคาจนทนไม่ไหวขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปเอาปืนแล้วก็เอาปืนมายิงเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ประเมินราคาของบริษัทเอกชนค้าข้าวเสียชีวิตณลานค้าข้าวเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ ทีเนี้ยประเด็นมันจะอยู่ที่ราคาข้าวด้วยส่วนหนึ่งที่ถูกกดตกต่ำอย่างหนัก เมื่อวานนี้นักข่าวได้ไปคุยกับพี่สาวของผู้ก่อเหตุก็คือพี่สาวของชาวนา บอกว่าปกติแล้วเนี่ย น้องชายคนนี้เป็นคนตั้งใจทำมาหากินเป็นทั้งชาวนาเป็นทั้งช่างนิสัยเนี่ยอ่อนโยน แต่ชนวนเหตุมันอยู่ที่ ช่วงเช้านาแปลงเดียวกันนะน้องไบรท์เอาไปขายได้ราคาหนึ่งพอช่วงบ่ายเอาไปขาย ถูกกดไปอีกราคาหนึ่งเจ้าตัวเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านตอนนั้นไม่มีใครสังเกตเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงแต่คาดว่าชนวนเส้นสุดท้ายก็คือราคาข้าวที่ถูกกดนี่แหละทำให้น้องตัดสินใจก่อเหตุ
เสียใจที่ว่าน้องหูวามนำไปหาสติไป เพราะแต่ว่าที่น้องไปกดดันจะได้ปีกับบ่ฮู้กับเนาะเพราะว่าไปขายข้าวเนาะชาวนาอู้กันปากต่อปากพี่บางข้างนาแปลงเดียวกัน ไปขายรอบเจ้าได้พอรอบบ่ายไปขายบ่เอาก็มี ขายก็ตามบ่ขายก็ตามนี่บอกให้ชาวนาว่าจะนี่
โอ้ยตกต่ำขนาดนักเลยครับแย่มากๆเลยกดขี่กันขนาดนักเลยบ่ฮู้จะอู้จะได้เนาะคำว่าเป็นธรรมคงมีละก้านี่มันกดกันขนาดนี้เดือดร้อนกันมาเนี่ยแล้วก็เอานาก็เครียดเนาะเห็นใจคนเนาะขาดทุนกัน แทบจะทุกคนน่ะ
ที่เห็นอีกท่านหนึ่งเนี่ยคือเพื่อนบ้านของมือยิง บอกมันไม่มีความเป็นธรรมเลยในราคารับซื้อทำไมถึงกดราคากันขนาดนี้ชาวบ้านเนี่ยโดยเฉพาะชาวนาแทบทุกหลังคาเรือนขาดทุนอย่างหนักเลย เมื่อวานนี้เนี่ยทางนักข่าวก็ไปสำรวจจุดพื้นที่การรับซื้อของบริษัทเอกชนนะครับท่าข้าวโชคอุดมในพื้นที่หมู่สามของตำบลดอกคำใต้เนี่ยปรากฏว่าตอนนี้ปิดทำการยกเลิกจุดจัดซื้อไปแล้วหลายจุดเลยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ทีนี้มุมเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ นักข่าวลงพื้นที่ไปเนี่ยไปคุยกับชาวนาอย่างคุณรัฐภูมิคุณรัฐภูมิเป็นเกษตรกรหมู่สองตำบลสว่างอารมณ์ บอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลจัดโครงการพะเยาโมเดลออกมาบอกจะช่วยเหลือเกษตรกร แต่แท้ที่จริงแล้วกลับไม่มีใครมาเหลียวแลมาดูแลปัญหาเลย คุณรัฐภูมิเนี่ยบอกว่าปล่อยให้บริษัทยักษ์ใหญ่เอกชนเข้ามารับซื้อข้าวในพื้นที่แล้วก็กดราคารับซื้อ อยู่กันไม่ได้แล้ว เกษตรกรอีกคนหนึ่งชื่อคุณเกลื่อนคุณเกลื่อนบอกว่า ราคาข้าวมันตกต่ำอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยทุกปีเนี่ยข้าวหอมมะลิจะขายอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า บาทปีนี้เหลือ แปดถึงเก้า บาทปกติทำนาห้าไร่เนี่ยจะได้เงิน สี่หมื่นถึงห้าหมื่น ปีนี้ได้แค่ สองหมื่น ทุกคนเข้าใจจิตใจชาวนาด้วยกันจากภาวะการถูกกดราคาและราคาข้าวตกต่ำ
อืม
เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะปีนี้หนักจริงๆชาวนาหลายท่านเลยนะครับที่ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นผ่านทางหน้าจอของเรา
ค่ะ
นี่ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะ
อืม
อืม
ค่ะ คือถ้าพูดถึงประเด็นเรื่องของราคาข้าวเปลือกเนี่ย เราก็นำเสนอต่อเนื่อง ปัจจัยหนึ่งคือเรื่องของความชื้นด้วยนะพี่ไก่
ครับ
คือถ้าเกิดว่าชื้นมากเนี่ย ก็จะยิ่งถูกกดราคาเยอะ ดังนั้นมันก็เลยนำไปสู่ปัญหาที่เราเคยนำเสนอ ชาวนาเขาก็เลยต้องไปหาที่ตากข้าวไง
อืม
เป็นถนนบ้าง ที่จนกระทั่งเกิดเรื่องเกิดราวว่าทำอย่างนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่า กลายเป็นมีอุบัติเหตุใช่ไหมคะ นำไปสู่ชุมชนต้องช่วยกันหาที่ให้ชาวนาไปตากข้าวเพื่อที่จะลดความชื้น เพราะว่าความชื้นมันก็เป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งที่ทำให้ถูกกดราคา ที่จังหวัดตากเนี่ยมีชาวนาท่านหนึ่งอยู่ที่ตำบลแม่ท้ออำเภอเมือง บอกว่ามันถูกกดเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าความชื้นสูงเนี่ยอย่างปกติถ้าสมมุติว่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน ถ้าชื้นปุ๊บเนี่ยเหลือไม่ถึง เจ็ดพัน นั่นนะคะ เลยต้องนำไปสู่ปัญหาที่หาที่ตากข้าวกันไล่ความชื้น เนี่ยค่ะ นี่ยังไม่นับรวมเรื่องของปัจจัยการผลิตนะ ชาวนาเขาพูดว่าต้นทุนเนี่ยเอาเริ่มตั้งแต่ไถพรวนดินหาเมล็ดพันธุ์หว่านดำกล้าเอายามาฆ่าแมลงเอาปุ๋ยไปใส่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยไร่ละประมาณ ห้าพัน ค่ะ ดังนั้นถ้าจะได้กำไรจริงๆก็ไม่มาก
อืม
แล้วบางคนเนี่ยชาวนาไม่มีที่ตากข้าวขายมันทั้งชื้นๆอย่างนั้นเนี่ยก็คือขาดทุนเลยนะคะ
ครับ